พระปั้นหย่า ตำหนักจันทร์ ตำหนักเพชร พระปั้นหย่าหรือพระตำหนักปั้นหย่า เดิมพระตำหนักนี้อยู่ในสวนขวาในพระบรมมหาราชวัง ต่อมาภายหลังพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ทรงพระกรุณาโปรดให้ย้ายมาปลูกไว้ที่วัดบวรนิเวศวิหาร สำหรับเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะทรงผนวชอยู่วัดสมรายหรือวัดราชาธิวาส แล้วทรงอาราธนาให้มาครองวัดบวรนิเวศวิหาร หลังจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงลาผนวชเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติแล้ว พระปั้นหย่าได้เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์และเจ้านายชั้นสูงที่ทรงผนวชและเสด็จมาประทับที่วัดนี้ตามราชประเพณี ภายในชั้นที่สองของพระปั้นหย่า เป็นห้องพระบรรทม โดยจะมีพระฉาก กันเป็นลวดลายงานเขียนจากประเทศจีน ภายในก็จะเป็นพระที่หรือเตียงไม้ พื้นเตี้ยตามพระวินัย และโต๊ะทรงพระอักษรที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ ชั้นที่3ของพระปั้นหย่าคือห้องพระ มีม้าหมู่บูชาที่มีลวดลายจีนผสมกับลวดลายฝั่งตะวันตก เดิมม้าหมู่นี้ เป็นที่ตั้งของพระสัมพุทธพันนี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้หล่อขึ้น ขณะที่พระองค์ทรงผนวชอยู่ที่วัดสมราย ปัจจุบัน พระสัมพุทธพันนี ได้ประดิษฐานอยู่ที่พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ปัจจุบันม้าหมู่นี้ ประดิษฐานพระบรมรูปหินอ่อนของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ประทับที่พระปั้นหย่าแห่งนี้ ระหว่างพุทธศักราช 2424 ถึง 2433 รวม 9 ปี ก่อนเสด็จไปประทับณตำหนักล่าง ส่วนด้านหน้าของพระปั้นหย่า เป็นที่ตั้งของพระพลาสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี พระพลาเครื่องไม้ทรงโถง ฝาล่องถุนก่ออิฐถือปูน หลังคามุงกระเบื้องสี หน้าจั่ว ช่อฟ้าและใบระกาประดับกระจกหลังนี้เดิมปลูกอยู่ในอุทยานของพระราชวังเดิม เป็นที่ประทับพักพระราชอิริยาบถของสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี พระบรมราชชนนีในรัชกาลที่ 4 ภายหลังเมื่อเสด็จสวรรคตแล้ว จึงโปรดให้รื้อมาปลูกถวายเป็นพระราชกุศล ณ วัดบวรนิเวศวิหาร เคยทรงใช้เป็นที่สอนพระปริยัติธรรม และเคยเป็นที่ตั้งของกลองเพรีบริโภค หรือกองเพลในช่วงระยะเวลาหนึ่ง พระตำหนักจันทร์ คือพระตำหนักที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สร้างถวายเป็นที่ประทับใหม่ แด่สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ในโอกาสทรงครองวัดครบ 14 ปี เท่ากับจำนวนปีที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงครองวัดนี้ ด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจันทราสรัทวาน กรมขุนพิจิตรเจตจันทร์ พระราชธิดาในรัชกาลที่ 5 จึงพระราชทานนามพระตำหนักหลังนี้ว่า พระตำหนักจันทร์ สมเด็จพระมหาสมณะเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ประทับณพระตำหนักจันทร์นี้ตั้งแต่พุทธศักราช 2449 จนถึงสิ้นพระชนม์ เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2464 เป็นเวลา 15 ปี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดให้รื้อตึกโรงพิมพ์ และสร้างพระตำหนักเพชรขึ้น เพื่อเป็นท้องพระโรง ถวายสมเด็จพระมหาสมณะเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส เมื่อพุทธศักราช 2456 พระราชทานนามว่าพระตำหนักเพชร ปัจจุบันพระตำหนักเพชรเป็นที่ประชุมมหาเถรสมาคม ภายในพระตำหนักนี้ มีจัดแสดงเครื่องใช้ต่างๆที่ทำจากงาช้าง เครื่องยศที่ทำถวายขึ้นในสมัยนั้น และจัดแสดงพัดรองที่ระลึกในงานพิธีต่างๆ โดยสมเด็จพระมหาสมณะเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงจัดด้วยพระองค์เอง สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่ง คือพระแท่นมหาสมณอาสน์เป็นพระแท่นที่เสด็จประทับ เมื่อครั้งทรงรับถวายมหาสมนุตตมาภิเษก มีเศวตฉัตร5ชั้นที่เรียกว่า เบญจปตนเศวตฉัตรกลางกั้น ข้างหลังจะมีฉากกั้น ในห้องพระฉากประดิษฐานพระบรมรูปปั้นของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามงกุฎวิทยมหาราชพระบรมรูปนี้ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้สร้างขึ้น เมื่อครั้งยังทรงพระชนอยู่ และได้มีพระราชวินิจฉัยเอง ในพระหัตถ์ซ้ายของพระบรมรูปทรงหนังสือ ส่วนพระหัตถ์ขวาทรงพระแสงคู่พระองค์เรียกว่าพระแสงหักนารายณ์ เมื่อสมเด็จพระมหาสมณะเจ้าสิ้นพระชน ทรงพระกรุณาโปรดให้ประดิษฐานพระโกศพระศพของพระองค์ณพระตำหนักเพชรนี้